สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีแนวคิดที่ น่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องการเห็นควรเห็นค่า ซึ่งก็คือการที่เราตระหนักว่าอะไรเหมาะสม อะไรมีคุณค่าจริง ๆ นะคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่จริง ๆ แล้วก็สะท้อนเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่าง เร็วๆนี้เลย มีภาพคนเยอะมากเลยนะครับ ไปรวมตัวกันที่วัดพระธรรมกาย ในวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่วัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนี แล้วก็มีงานทอดผ้าป่าด้วย การที่คนไปเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็คือเขาแสดงออกว่าเขา เห็นคุณค่า ครับ เห็นคุณค่ามากๆ ในการแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์
อ๋อ ค่ะ ซึ่งคุณค่าที่ว่าเนี่ยที่คนเขาสัมผัสได้ก็คือมาจากคำสอนของหลวงปู่ โดยเฉพาะเรื่องวิชาธรรมกายที่ท่านนำกลับมาสอนใช่ไหมคะ คือเป็นแนวปฏิบัติให้เข้าถึงความสว่างข้างในคำสอนนี้แบบเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆนะคะทำให้เข้าใจโลก เข้าใจชีวิตมากขึ้น ตามความเป็นจริงเลย แล้วก็มีใจที่ สงบผ่องใส แล้วก็เลือกใช้ชีวิตในทางที่มัน ถูกต้องเหมาะควรนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วคำสอนนี้ก็ได้รับการสืบทอดมาถึงหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็คุณยายอาจารย์ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านก็นำมาขยายผลต่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตคนให้ดีขึ้นเยอะมากจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องความสุขในปัจจุบัน แล้วก็เหมือนสร้างหลักประกันให้เราด้วยว่า หลังจากนี้ไปแล้วก็จะไปสู่สุคติไปภพภูมิที่ดี
ค่ะ ทีนี้ในข้อมูลที่เราดูกันมามีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ เรื่องกฐินคือการทำบุญใหญ่ประจำปี แต่ก็มักจะมีคนสงสัยหรือถกเถียงกันว่า เอ๊ะจริง ๆกฐินนี่มันคือเรื่องผ้าอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ารวมเรื่องปัจจัยเรื่องเงินบริจาคไปด้วย
ครับในข้อมูลก็นำเสนอมุมมองไว้น่าสนใจนะครับ คือเขามองว่าแม้หัวใจหลักจริงๆอะครับเป็นเรื่องพิธีกรรมเกี่ยวกับผ้า หรือสังฆกรรม อันนี้สำคัญมาก แล้วทางวัดพระธรรมกายเองก็ให้ความสำคัญมากๆกับตรงนี้ครับ แต่ว่าปัจจัยหรือพวกสิ่งของอื่น ๆ ที่เราถวายเพิ่มเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบริวารกฐินครับ ซึ่งข้อมูลบอกว่านี่คือโอกาสพิเศษนะที่เราจะได้สร้างบุญเพิ่มเข้าไปอีก เป็นการมองจากมุมเห็นควรเห็นค่าเนี่ยครับ คือเห็นโอกาสทำความดีให้มันเต็มที่ให้สมบูรณ์ขึ้น
อ๋อค่ะ บริวารกฐินเข้าใจแล้วค่ะ แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมคนทั่วไปที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เท่าไหร่ เขาอาจจะมองว่าเอ๊ะ แบบนี้กลายเป็นเน้นเรื่องเงินหรือเปล่ามากกว่าเรื่องผ้าที่เป็นหลัก ข้อมูลมีอธิบายตรงนี้ไว้ไหมคะ
มีครับ ข้อมูลชี้ว่าการมองแบบนั้นอาจจะเพราะว่ากรอบความคิดเรามันจำกัดไปนิดหนึ่ง หรืออาจจะมีกิเลสบางอย่างมาบังตาทำให้เราพลาดโอกาสบุญใหญ่ไป คือการถวายปัจจัยเพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่ไปแทนเรื่องผ้านะครับ แต่เป็นการไปสนับสนุนพระท่าน ให้ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัย4ไงครับ ท่านจะได้มีเวลาเต็มที่เลยกับการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม เผยแผ่ศาสนา ซึ่งก็คือการช่วยให้ท่านทำหน้าที่หลักได้ดียิ่งขึ้น มันคือการเห็นคุณค่าของการสนับสนุนกิจการพระศาสนาให้มันครบวงจรนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าถ้าเราคิดแค่เรื่องผ้าอย่างเดียว ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะสร้างบุญบารมีให้มันกว้างขึ้นไปอีก เพราะจริงๆ พระพุทธศาสนาก็มีคำสอนหลายมิติมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องชีวิตปัจจุบัน เรื่องการสร้างบุญเพื่ออนาคต หรือแม้แต่เป้าหมายสูงสุดอย่างนิพพาน
ใช่ครับ แล้วการปฏิบัติธรรมตามแนววิชาธรรมกายเนี่ย อย่างการทำสมาธิ ให้ใจเราหยุดนิ่ง จนมันใสสว่างขึ้นมา ข้อมูลบอกว่า ตรงนี้จะทำให้เกิดปัญญาครับ คือความรู้แจ้งขึ้นมาทำให้เรามองเห็นอะไรๆได้กว้างขึ้น ลึกขึ้น ไม่ไปติดกับกรอบแคบๆ แล้วเราจะเข้าใจได้เองเลยว่า ควรทำอะไรทำยังไง ถึงจะได้บุญมากที่สุด แล้วก็จะเข้าใจคุณค่าแท้ๆของการทำบุญบริวารกฐิน ว่าเป็นการช่วยพระศาสนาจริง ๆ แบบรอบด้านเลย
ค่ะ ซึ่งก็ตรงกับหลักเห็นควรเห็นค่าที่เราคุยกันตอนต้นเลยนะคะ ว่าพอเราพิจารณาแล้ว เออสิ่งนี้ดีนะ มีประโยชน์ มีคุณค่า ก็ให้รีบทำเลย ไม่ต้องลังเล เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า พอจิตคิดจะทำบุญปุ๊บ ก็ให้รีบทำ เพราะถ้าช้าไปเดี๋ยวใจมันอาจจะเปลี่ยนไปชอบทางอื่น ทางบาปแทนได้
ครับ แล้วก็มีอีกคำสอนสำคัญของหลวงปู่ที่ข้อมูลพูดถึงคือคำว่าหยุด การหยุดใจให้มันนิ่ง ๆ ที่ศูนย์กลางกายตามหลักวิชาธรรมกายนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับ สู่ความสำเร็จทุกอย่างเลยทั้งทางโลกทางธรรม จนถึงนิพพานเลย การฝึกหยุดใจจนเราทำได้เนี่ย มันจะเกิดปัญญา แล้วเราจะไม่หวั่นไหวไปกับพวกคำวิจารณ์ต่าง ๆ ด้วยครับ จะเข้าใจเลยว่า อ๋อ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะมาจากกิเลสของคนพูดนะ ไม่ใช่ความจริงเสมอไป
อืม พอจะสรุปได้ไหมคะว่า การเป็นชาวพุทธที่ดีตามแนวทางในข้อมูลนี้ ก็คือการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเอง ต่อสังคม แล้วก็ต่อพระพุทธศาสนาด้วย อย่างเรื่องการทำบุญกฐิน โดยเฉพาะที่ข้อมูลบอกว่า มีการไปช่วยวัดอื่น ๆ ที่อาจจะยังขาดแคลน อย่างโครงการที่วัดพระธรรมกายไปช่วยวัดทั่วประเทศ อันนี้ก็ชัดเจนเลย เป็นการแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็สร้างบุญที่ส่งผลดีในวงกว้างมาก ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าคนคนนั้นน่ะเขาเห็นควรเห็นค่า ในการทำความดีอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เขารู้ว่าบุญที่ทำไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ความสุขความเจริญนะ แต่มันยังกลั่นใจเราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นไปเรื่อย ๆ ด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเนี่ย อาจจะมีสิ่งดีๆ หรือโอกาสสร้างประโยชน์อีกเยอะแยะเลยที่เราอาจจะมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของมันไป เพราะเราอาจจะไม่รู้หรือมีอะไรมาบังตาเราอยู่ แล้วเราจะฝึกตัวเองให้เห็นควรเห็นค่าในสิ่งต่างๆ รอบตัวได้มากขึ้นยังไง เพื่อที่เราจะได้สร้างประโยชน์ สร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วก็ให้คนอื่นได้มากขึ้น บางทีการเริ่มต้นง่ายๆ ก็อาจจะเป็นอย่างที่ข้อมูลแนะนำคือลองฝึกใจให้หยุดนิ่งดู ตามแนวทางที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งขึ้นมา ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ